คาทอลิกยามดึกมาแล้วนะครับตอนนี้นะพบกันยามดึก วันนี้ก็ เหมือนเดิม มีเรื่อง มาแบ่งปันสามัคคีธรรมนะครับจากข้อพระคัมภีร์มากมายเลยครับ เนี่ย วันนี้ก็ไม่เสียเวลา เรามาดูพระคัมภีร์สักหน่อย นะครับ ก็อยู่ใน ลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 47 ถึง 54 วันนี้พระเยซูก็ทรงโจมตีพวกนักบวชอย่างดุเดือด <laughs> อย่างดุเดือดนะฮะ ก็ทรงสอนนะในการ เทศนา แล้วให้อภัยผู้ที่รู้สึกห่างไกลจากความเมตตาของพระเจ้า พระองค์ก็เป็นพระหัตถ์ที่พระบิดาทรงยื่นออก ให้แก่คนบาปและผู้ที่ลงอาย ในขณะเดียวกันพระองค์ก็คือผู้พิพากษาของโลกที่เต็มไปด้วย ความชั่วร้ายนะ จากบาปมากมาย ทีนี้เมื่อแสงสว่างแห่งความรักนะที่ของการให้อภัยของพระเจ้าปรากฏขึ้นเงาของบาปก็จะยิ่งลึกซึ้งและชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ในแสงสว่างของพระองค์ นะดังนั้นก็ไม่มีที่ใด นะให้ซ่อนได้พระเยซูเนี่ย ก็คือพระวจนะของ พระเจ้าพระบิดา นะ ก็ส่งให้เสียงในการพิพากษาครั้งนี้ว่าอุบัติแก่พวกเจ้านักบวชทั้งหลายพวกเจ้าเอา กุญแจความรู้นี่ไปเสีย พวกเจ้าเองไม่ได้เข้าไปและพวกเจ้าก็ควรหยุดไม่ให้ผู้ที่พยายามเข้าไป อันนี้เขาก็ว่าพวกฟาริสีฟาริสายสะดูสีอะไรเงี้ยนะ ในปัจจุบันก็จะมีเยอะ พวกกักความรู้อ่ะ นะ พวก ไม่ใช่นักบวชนะพวก อาจารย์อะไรเนี่ยที่ตั้งสถาปนาตัวเองอ่ะเจิมตัวเองกันมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ นะกักความรู้นะ อยากรู้ตอนต่อไปก็ต้องมาถวายทรัพย์ก่อน10 รถแล้วก็ ฟังตอนต่อไป <laughs> นะวันนี้พระเยซูได้ทรงกล่าวถึงพระอำนาจหมดที่ขัดต่อเจตนาสร้างสรรค์และความรักของพระบิดา พระองค์ก็ตรัสคำพิพากษาเกี่ยวกับโลกที่เจริญขึ้นวันนี้โลกเราเจริญขึ้นนะ โลกเราเจริญขึ้นด้วยการทำบาปมากมายเลย บาปเยอะไปหมดแล้วนะนี่ล่าสุดนี่วันนี้วิ่งเข้าไปแล้วนะ18 บอสเนี่ย วิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยบาปมากมายวันนี้นะ โลกเราเนี่ยเจริญด้วยบาปที่มากมายมากขึ้นนะ วันนี้พระองค์ก็ทรงถ่ายทอดความรู้สึกทั้งหมดของ พระเจ้านะพระบิดาต่อ โลกด้วยความรักอันเข้มข้นและการให้อภัยบาปแก่ผู้หลงหาย แล้วก็เกลียดชังอันเข้มข้นต่อ พวกที่อยู่ในความมืดเนี่ย นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ พระเจ้าเนี่ยมีพระประสงค์ กับเรานะ สอนกับเราทั้งหลาย ดังนั้นในพระวรสารวันนี้นะ ผมก็จะอ่านให้ฟังนะบางคนก็ไม่ค่อยเปิด นะผมก็เปิดให้ฟังแล้วกัน <laughs> นะ เวลานั้น ลูกาบทที่11ข้อที่47ถึง54นะครับ ผมอ่านให้ฟังเลย นะ เสียงผมอาจจะไพเราะเพราะพริ้งคนอาจจะอ่านเหมาะสำหรับคนฟังแล้วอาจจะนอนหลับดีขึ้น เวลานั้นพระคริสต์เจ้าตรัสว่าวิบัติจงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ท่านสร้างหลุมฝังศพของบรรดาประกาศกที่บรรพบุรุษของท่านฆ่า จึงแสดงว่าท่านเห็นด้วยกับการกระทำของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของท่านฆ่าประกาศกและท่านก็สร้างหลุมฝังศพให้ พระปรีชาญาณของพระเจ้าตรัสว่าเราจะส่งประกาศกและทูตไปพบเขา เขาจะฆ่าประกาศกและทูตบางคนและก็เบียดเบียนบางคน คนรุ่นนี้ต้องรับผิดชอบต่อโลหิตของบรรดาประกาศกทุกคน โลหิตที่ได้หลั่งตั้งแต่สร้างโลกเป็นต้นมา นับตั้งแต่โลหิตของ อาเบลจนถึงโลหิตของเซคาริยาซึ่งถูกประหารชีวิตระหว่างแท่นบูชากับพระวิหารถูกแล้วเรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่าคนรุ่นนี้จะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนี้วิบัติจงเกิดแก่ท่านบรรดานักกฎหมายท่านนำกุญแจไขความรู้ไปท่านไม่เข้าไป แล้วยังขัดขวางคนที่ต้องการจะเข้าไปด้วย ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จออกจากที่นั่น บรรดาธรรมาจารย์และชาวฟาริสีเริ่มแสดง ตนเป็นศัตรูซักถามพระองค์ถึงเรื่องต่างๆวางกับดักพระองค์เพื่อจะจับผิดพระวาจานี่สไตล์การอ่านของผมเนี่ย โอ้โหมีคนชวนผมไม่อ่าน พระวาจานี่ตอน ที่วัดนะผมคงอ่านไม่ได้ <laughs> เพราะสไตล์การอ่านผมนี่มันเป็นสไตล์แบบนี้นะ ในลูกาบทที่11ข้อที่37ถึง54เนี่ยนะเราจะเห็นว่าพระเยซูเนี่ย ทำให้ธรรมบัญญัติเดิมเนี่ยบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบนะการมาของพระเยซูเนี่ยสมบูรณ์แบบฉะนั้นไม่ได้เป็นการยกเลิกนะทำให้เป็นการอัปเกรด apply ถึงความสมบูรณ์แบบนะ ทีนี้ กฎเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้ว กฎพระบัญญัติ10ประการเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ ปฏิบัติการและการอธิบายความ นั้นนะ ต้องได้รับการปรับปรุงนะ ให้มันสมบูรณ์โดยพระเจ้าพระเจ้ามาอธิบายเข้าใจบางคนไม่ get ล่ะไม่ get เนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นปัจจุบันนี้พระเยซูก็มาอธิบายแล้วก็ปรับปรุงในจุดประสงค์ดั้งเดิม ของการปฏิบัติธรรมบัญญัติให้บรรลุความสมบูรณ์ นะแล้วก็จำเป็นต้อง ทำเพื่อการรับใช้ด้วยความรักต่อพระเจ้าและก็ต่อเพื่อนมนุษย์และการปฏิบัติเรียกร้อง พระสถานของพระเจ้าก็คือความสุขนะ ความสุขนะความรอดพ้น นะความชื่นชมยินดี เพราะเป็นคำสอนนี้เองที่ทำให้ศัตรูของพระคริสต์เจ้า และก็ทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจในพระองค์เพราะอะไรบ้าง คุณอ่านแล้วนี่คุณจะงงทำไมประชาชนไม่ไว้วางใจพระองค์นะ ทำไมศัตรูเพราะว่าเป็นมาตรฐาน ที่สูง สูงมาก นะพระเยซูเนี่ยมาทำให้บัญญัติ10ประการเนี่ยสูงมาตรฐานสูงกว่าเดิมอีก ก็แบบท่านมาอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ใช่ไหม ดังนั้น พระเยซูเจ้าเนี่ยกับธรรมบัญญัติเนี่ยนะ ที่เราต้องปฏิบัติเนี่ย โดยครบถ้วนไม่ได้หมายเพียงการปฏิบัติตามตัวอักษรแต่ตามเจตนารมณ์นั้นด้วยนะทีนี้ชาวฟาริสี ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เขาก็สอนหลักการนี้แก่ชาวอิสราเอล แล้วก็นำชาวยิวจำนวนมากในสมัย พระเยซูเจ้าเนี่ยให้มีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งทีนี้ความกระตือรือร้นนี่ถ้าไม่สลายตัว นะก็กลายเป็นการถกเถียงกันถึงรายละเอียดแบบน่าซื่อและก็ใจคด น่าจะเตรียมประชาชนไว้สำหรับการเสด็จมาของพระเจ้าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยที่ผู้ชอบธรรมเนียมเพียง ผู้เดียวซึ่งจะปฏิบัติตามพระบัญญัติอย่างสมบูรณ์แทนที่คนบาปทุกคน คือพระเยซูนี่ก็เตรียมในการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะ หนึ่งในนั้นก็คือ วันนี้บาปมันชั่วร้ายมากเนี่ยเราอยู่ในยุคที่มีพัฒนาการทางความบาปที่ชั่วร้ายหนักข้อขึ้น นะ หนึ่ง เรื่องของเนื้อหนังเนี่ย นะ มนุษย์เนี่ยจะมี ความแยบยลในการทำบาป ที่ ละเอียดมากขึ้น เรียกว่าชั่วได้ละเอียดขึ้นนะ <laughs> ชั่วได้เนียนขึ้นนะ พระเยซูเจ้าเนี่ยนะก็เลยทรงสอนความเชื่อของอิสราเอลในพระเจ้าและพระผู้ไถ่กู้หนึ่งเดียว ให้แก่เรานะ ทรงทำให้ชาวฟาริสีเนี่ยไม่พอใจ เพราะว่าท่านก็ไปยกเลิกธรรมเนียมระบบชนชั้น นะอันนี้ก็ไม่พอใจนะเพราะว่า คนอย่างเช่นคนเก็บภาษีในยุคนั้นเนี่ยคือว่าเป็นคนบาป อย่างนี้บรรดา นักบวช ผู้ที่บอกว่าเป็นคนบาปเนี่ยก็จะไม่ไปยุ่งกับคนบาป นะ ผู้หญิงโสเภณีอะไรเงี้ยนะก็จะไม่ไปยุ่งนะ หลายอย่างเลย เนี่ยทีนี้พระเยซูเนี่ยไปหมดเลยนะ ไปร่วมโต๊ะอาหารกับคนพวกนี้ นะ พระเยซูเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับผู้ที่ภูมิใจตนเองว่าเป็นผู้ชอบธรรมแล้วก็ดูหมิ่นคนอื่น การดูหมิ่นเป็นบาปนะในลูกาบทที่18ข้อ9ดังนั้นพระเยซูเนี่ยไม่ได้มาเพื่อทำให้คนชอบธรรม นะไม่ได้มาพบกับคนชอบคนที่ดีแล้วพระเยซูไม่อยากยุ่งนะตัวเธอดีมากแล้วนะเธอเป็นคนดีเป็นคนไม่มีความบาปท่านไม่ยุ่งท่านจะไปหาคนที่มีความบาปมากมาย จากนั้นพระเยซูเนี่ยมาเพื่อเรียกคนบาปให้กลับใจในลูกาบทที่5ข้อ32นะ พระองค์ก็ยังก้าวไปไกลกว่านั้นเมื่อทรงประกาศเปิดเผยต่อชาวฟาริสี ว่า ในมนุษย์ทุกคนนะเป็นคนบาป ทีนี้มนุษย์ทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองบาปไง ก็เลยไม่ต้องการการกอบกู้ ในสิ่งที่ตัวเองทำบาปมากมาย เพราะอะไรเพราะเป็นคนตาบอด นะ ไม่เปิดตาใจ นะเป็นคนตาบอด นะในลูกาบทที่11ข้อ52เนี่ย เขาพูดถึงกุญแจ ไขความรู้ทีนี้ ในกุญแจไขความรู้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คนที่รู้พระคัมภีร์เยอะแยะเนี่ยรู้เรื่องพระคำของพระเจ้าเยอะแยะเนี่ย มันมีกุญแจนะ กุญแจเนี่ย มอบไว้ให้กับเปโตร คนแรกเลย เปโตรเนี่ยนะกุญแจไขเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์มามอบให้กับเปโตรแต่แล้วเนี่ยก็ ในรุ่นหลังๆมาเนี่ยหลังจากเกิดการแตกแยกจาก ไปออกจากพระศาสนาจักรไปตั้งนิกายใหม่เนี่ย เอาความรู้พวกนี้ไปกักไง ไปทำให้กุญแจนี่มีปัญหา ใช่ไหม ออกจากพระศาสนาจักรคาทอลิกไปก็ไปตัดศีลออกหมดเลย ศีลศักดิ์สิทธิ์หลายๆตัวเลย ศีลอภัยบาป โอ้ ศีล โอ้ ศีล มหาสนิท ศีลล้างบาป นะอ๋อศีลเจิมศีลบวชอะไรเลิกกันไปหมดเลย เนี่ยบางคณะนี่ไม่รู้จักคำว่าละ ศีลอภัยบาปคือบัพติศมาไม่รู้จัก ใช่ไหมบางคณะนี่ไม่รู้จักคำว่า ศีลมหาสนิท ศีลระลึกถึงองค์พระพุทธเจ้านะ ก็ตัดออกหมด แล้วทีนี้ ก็ไปตีความธรรมบัญญัติตามอำเภอใจเลย ตาม ความรักชอบของเนื้อหนังตีกันเองเละตุ้มเป๊ะเลย เช่นห้ามผิดลูกผิดเมียเขาผิดผัวเขาอะไรเงี้ยนะห้ามผิดประเวณีเนี่ย เขาไปตีความเละเลยทีนี้ พระเยซูมาเกิดแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีธรรมบัญญัติ10 ประการเอาพระคุณไปเลย เอาความรักในโครินธ์ไม่ใช้ฉะนั้นมีผัวใหม่ได้แต่งเมียใหม่ได้ โอ้เละ เละตุ้มเป๊ะ นะ ดังนี้การมาของพระองค์เนี่ยนะก็เน้นการกระทำ ภายในมากกว่าแต่ในรุ่นก่อนเนี่ยเขาเน้นการกระทำภายนอก แล้วก็พิธีกรรมนะบดบังความรักของพระเจ้าเขาเน้นการสร้างภาพ เน้นสร้างภาพมากมายเลยเน้นเยอะ นะก็บดบัง ความรักนะบดบัง พระสัจธรรมที่แท้จริงด้วยนะ บดบังข้อ ลับลึกข้อลึกลับนะของพระคำของพระเจ้านะเอาก็ตีความเละพูดง่ายตีกันเละ ตีกันเข้าข้างเนื้อหนังอะนะไม่ได้เดินตามวิญญาณเลยเละ ทีนี้ พระเยซูนี่ก็มาเพื่อทำการปฏิรูปนะ ภายในจิตใจของ มนุษย์เนี่ยนะที่ตกต่ำมาทำการปฏิรูปนี่ค่อย หมายถึงค่อยเป็นค่อยไปนะมีการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมไม่ใช่ปฏิวัติใช่ไหมปฏิวัติก็ตอนแรกชกไปเลยใช่ไหมไม่ได้ นะ อันเนี้ย ดังนั้นในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกวันเนี่ยมันต้องมีชีวิตที่ อยู่ในพระสัจธรรม ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นหลักนะ เละผมปัจจุบันผมก็หนักใจมากมันเละทุกขนาดนี้นะ บางทีก็เบี่ยงเบนไปนะ ไปเอาการแสดงทางโลกมาใส่เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะ เราต้องมีชีวิตของศีลธรรมและอำนาจ นะอำนาจของพระเจ้าอยู่ภายในเรานะต้องมีแบบนี้เยอะๆนะ ทีนี้ คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้อภิบาลของพระอาณาจักรก็ใช้อำนาจสั่งสอนของตนในเรื่องของศีลธรรม โดยปกติในการสอน และก็การเทศ โดยได้รับความช่วยเหลือจาก นักเทววิทยาอันนี้มันต้องเรียนเนี่ยแต่รุ่นหลังๆมันตัดออกไปมันไม่ได้เรียนเลยอ่ะ เพราะคริสตธรรมส่วนใหญ่ที่ผมเรียนมามันไม่มี <laughs> มันตัดออกหมดเลย นะ ศาสนศาสตร์ในรุ่นหลังๆมันก็เป็นศาสนศาสตร์ตามอำเภอใจแต่คิดเองขึ้นมาเองมโนขึ้นมาเองมันก็เยอะเหมือนกันนะ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจหลักเทววิทยาคือวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะปฏิบัติในการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณได้อย่างลึกซึ้ง นะ ด้วยวิธีการนำและคอยดูแลของ ผู้ที่มีความรู้นะมีการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณเขาก็จะคอย ดูแลเราเป็นพี่เลี้ยงแบบเป็นคนเลี้ยงแกะที่ดีที่สุดนะแต่ปัจจุบันมันเละมาก <laughs> มันเละนะ ผู้อภิบาลเนี่ยก็จะเป็นคลังนะของคำสั่งสอนด้านศีลธรรมแก่คริสตชนนะคริสตชนคือใครคนที่คริสตชนคือคนที่ เข้าใจในคำสั่งสอนของ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า นะแล้วก็เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านะ ทีนี้เราต้องเข้าใจตัวนี้ก่อน อันเนี้ย ถ้าเราเข้าใจคำสั่งสอนของ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า และคุณธรรมต่างๆซึ่งสืบเนื่องมาจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า และก็การส่งเสริมชีวิตเรื่องมาจากความรักจากพระเยซูคริสต์เจ้าเราก็คือคริสตชนหรือว่าภาษาไทยก็คือคริสตังคริสเตียนนั่นแหละ นะ หรือวิสุทธิชนนั่นแหละนะ สิทธิชนวิสุทธิชนนะ สืบต่อมาอีกจากอีกชั่วหนึ่งไป อายุหนึ่งไปอีกชั่วอายุหนึ่งโดยคุณธรรมตามประเพณี นะสืบต่อมาจากพระศาสนาจักรฉะนั้นการ สอนคำสอน ที่ได้รับ เช่นนี้นะจากพระบัญญัติ10ประการก็ดีเป็นดั่งพื้นฐานพร้อมกับสูตรประกาศความยืนยันความเชื่อข้าแต่บิดาและพระบัญญัติ10ประการนี้ เป็นการประกาศหลักการเบื้องต้นของชีวิตศีลธรรมที่มีผลบังคับใช้สำหรับมนุษย์ทุกคนที่ ได้ชื่อว่าเป็นคริสตชน อันนี้ก็ มาถึงก็กิน ของแข็งกันเลยนะ นะ กินอาหารแข็งกันเลย เผอิญว่ามันจะแข็งกันไปผมก็เลย จะมาย่อยอาหารให้คุณก่อนนะวันนี้มันดึกแล้วนะก็จะมาย่อยอาหาร นะหนังสือที่หยิบมาวันนี้ก็จะมาย่อยอาหารให้คุณ นะ อ่านก่อนนอนคืนนี้นะผมก็จะย่อยคุณฟังเนี่ยคุณสำหรับใครก็แล้วแต่ที่เกิดพลัดหลงมาแล้วได้ ฟัง ย้อนหลังนะ ก็ถือว่าพระเจ้านำพาคุณมาแล้วกัน ชนิดที่แตกต่างกันของการรอคอย มีการรอคอยที่ไร้เหตุผลและน่าผิดหวัง ในประเทศอินเดียพวกเขารอรถไฟที่ชานชาลา ซึ่งจะมาช้า10หรือ15ชั่วโมง ในประเทศไทยเนี่ย มีรอนานถึงเท่าไหร่กี่นาที นะ ไม่มีการบอกเกี่ยวกับการมาถึงหรือการออกรถของรถไฟหรือรถประจำทางดังนั้น พวกเขาก็ได้แต่คอย และคอย การรอคอยชนิดอื่นได้การรอคอยที่เคาน์เตอร์ของธนาคาร หรือเคาน์เตอร์ที่ขายตั๋ว เจ้าหน้าที่ ที่ลูกค้าจ่ายเงินให้เขาขณะที่พวกเขาดูทีวีคุย หรือแม้แต่เรียกร้องเงินเพิ่มขึ้นเพื่อจะได้รับบริการ อันนี้ก็สภาพการนี้ก็เจอ ในประเทศด้อยพัฒนาต่างๆแบบนี้ นะ ซึ่งจริงๆเป็นหน้าที่ของพวกเขาลูกค้าก็รอคอยด้วยความโกรธและอดกลั้น ยังมีการรอคอยซึ่งมีคุณค่า เรารอคอยความสำเร็จของกระบวนการที่ได้เริ่มต้นแล้วเหมือนกับการปลูกต้นไม้ เรารอคอยดอกไม้และผลของมันด้วยความยินดี นักปรัชญาศิลปินและนักเขียนพร้อมที่จะใช้เวลาเป็นชั่วโมง เป็นวัน หรือแม้แต่เป็นปีรำพึงถึงเนื้อหา จนกระทั่งความคิดเป็นรูปร่างในจิตใจของพวกเขา แม่ที่กำลังตั้งครรภ์ทราบว่าเวลาแห่งการรอคอยของเธอไม่ได้สูญเปล่าทารกที่อยู่ในครรภ์ของเธอกำลังเติบโต และเวลาแห่งการกำเนิดก็ใกล้เข้ามาเป็นการรอคอยที่เกิดผลและเต็มไปด้วยความหวัง เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เกิดผลและเต็มไปด้วยความหวัง วันนี้คริสตชนทุกคนเนี่ยคริสเตียนทุกคนคาทอลิกทุกคน รอคอยพระเจ้าหมดนะรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้า นะทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่อีกกี่ปีกี่วันกี่เดือน นะ เราก็รอนะก็ทีนี้ในการรอคอยนี่ก็ยกตัวอย่างสถานีรถไฟ รอ10 ชั่วโมง15 ชั่วโมง อันนี้ก็นานใช่ไหมแต่การรอพระ เยซูกลับมาเนี่ยนานมากกว่า เราก็รอ ไปตลอดชีวิต รุ่นแล้วรุ่นเล่านะ หลายคนก็ตายหลายคนก็พักสงบไป นะอันนี้ก็คือคนที่มีความหวังในการ เสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้านะเมื่อพระเจ้าบอกว่าจะกลับมา บางคนก็ยัง ไม่ตาย นะคนในตรงนี้ก็จะไม่ตาย นะก็ ตายรุ่นแล้วก็ตายกันหมดแล้วนะแต่มีหลายคนก็ไม่ตายใช่ไหม แบบที่ผมเคยบอกเอโนกก็ไม่ตายเอลียาก็ไม่ตาย พระเยซูก็ไม่ตายใช่ไหม หลายคนก็ไม่แน่นะก็อาจจะมีหลายคนที่ไม่ตายแต่เราไม่รู้ไงเขาถูกรับไปแบบเงียบๆไงรับไปแบบขโมยทีนี้ การรอคอยพระเจ้าเนี่ยเป็นการ ฝึกฝน ในการ ดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณในการอดทนรอคอยฝึกฝนในภาคปฏิบัติว่าเราจะมี น้ำอดน้ำทนขนาดไหนนะ ฉะนั้นเขาก็ยกอีกตัวอย่างหนึ่ง ก็คือการปลูกต้นไม้ แล้วก็รอคอยผลของมันด้วยความยินดี นะ การสร้าง มนุษย์พระเจ้าสักคนหนึ่งเนี่ยมนุษย์พระเจ้าหรือมนุษย์ศักดิ์สิทธิ์สักคนมนุษย์ที่จะเป็นแบบเหมือนพระเจ้าสักคนเนี่ย มันก็เหมือนการปลูกต้นไม้ นะมันก็ต้องใช้เวลา นะ บางต้นก็ปลูกประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะแต่บางต้นก็ปลูกและไม่ประสบความสำเร็จ นะอันนั้นก็ มันมีเหตุปัจจัยมากมายนะมันมีเหตุปัจจัยมากมาย ทีนี้ ก็พูดถึงศิลปินแล้วก็นักเขียนที่จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นปีรำพึงถึงเนื้อหา นะ จนกระทั่งความคิดเป็นรูปร่างในจิตใจครับอันนี้ คือวันนี้ เราได้เขียน เราได้วาดรูปพระเจ้าออกมาแบบไหน วาดรูปการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้าแบบไหนเขียนการเสด็จกลับมาของพระเจ้าแบบไหน เราเนี่ยนะ รูปแบบอะนะ แล้วก็ มีการรำพึงถึง เนื้อหาแบบไหน นะ มันก็อยู่ที่ประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณของเราแหละนะ ต่อมาเขาพูดถึง เวลาแห่งการรอคอยการตั้งครรภ์ ที่ไม่สูญเปล่าก็คือ เราเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยก็มีการตั้งครรภ์แล้วคลอดลูกมาเรานี่ก็เหมือนคนที่อยู่ในครรภ์แล้วก็ออกมาทีนี้ออกมาเนี่ยจะ สมประกอบไหมมีคุณภาพไหมนั่นนะ ฉะนั้นทารกในที่อยู่ในครรภ์ก็กำลังเติบโตก็คือผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยก็เหมือนทารกที่ เติบโตในการกินอาหารฝ่ายวิญญาณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เป็นการรอคอยที่เกิดผลและก็เต็มไปด้วยความหวังฉะนั้นขอพระเจ้านะ เทพระคุณลงมาให้กับคุณทุกคนแล้วกันนะ ให้พระพรเนี่ยล้นเหลือแก่คุณทุกคนนะทีนี้คุณก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะ คุณอย่ารับอย่างเดียวนี่นะคุณก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ นะถึงจะเกิดผลคุณก็ต้อง สวดภาวนาก็ต้องถึงจะเกิดผลคุณก็ต้อง สวดสายพระคำถึงจะเกิดผลคุณก็ต้อง ไปมิสซาถึงจะเกิดผลนะมันถึงจะได้ผล นี่สุดท้ายเราก็เป็นเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าเป็นช่วงเวลาการรอคอยพระองค์ที่เกิดผลและเต็มด้วยความหวัง คุณจะรอการเสด็จกลับมาของพระเจ้าถามหน่อยว่าคุณพร้อมหรือยัง นะตัวคุณพร้อมหรือยัง นะ พระเจ้าข้าโปรดเสด็จมาเถิดพระเจ้าข้าเนี่ยคุณพร้อมหรือยังนะ คุณได้ทำให้เกิดผลได้ยังคุณนะ เพียบพร้อมหรือยังนะยัง นะอันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน